ไม้ไผ่ เอามา ผ่าเป็นเส้นที่บางมากนะบางคม นะครับประมาณใบมีดโกนอะคมมากเสร็จแล้วก็เอามาสานเป็นอันนี้ เนี่ยฮะ เป็นตะกร้า
ตะกร้า
สวยมากแล้วเหนียวทน และที่สำคัญนี่อันนี้กำลังนิยมมากเลยเนี่ย อันนี้เนี่ยฉลอม อันนี้เขาเรียกก๋วย ฉลอมที่เขาใส่ของไปทำบุญที่วัดน่ะเรียกวันสังอะไรนะวันสลากพัดอ่ะ เนี่ยฮะฉลอมเนี่ยฮะใส่สลากพัด
เป็นของนั่นก็ได้
เป็นฉลอมที่
สังฆทานก็ได้
สังฆทานใส่ของพวกสบู่ยาสีฟันข้างในแล้วก็เอาไปถวายพระ และบางทีนะ ของข้างในนะราคาสู้ฉลอมไม่ได้ฉลอม ทำยากกว่าสวยกว่าน่าเก็บรักษาไว้มากกว่าบางทีรับสังฆทานมาก็จริงแต่ว่าเราไม่เอาของข้างในสังฆทานเอาฉลอมเก็บไว้ใส่ของนะครับสวยมากนะครับเนี่ยจากไม้ไผ่แล้วเหลาได้สวยมากนะครับมีขั้นตอนการเหลาที่ ตื่นเต้นมากนะครับเริ่มตั้งแต่ไปหาไม้ไผ่มาแล้วก็เอามาผ่าเป็นซี่ๆเป็นเส้นๆแล้วก็นั่งเหลาทีละเส้นนะครับจะได้เป็นขนาดนี้ แล้วก็เอามาสาน ได้ขนาดนี้โทษทียกมือนี่ฮะ นี่ฮะได้ขนาดนี้ นะอันนี้คือไอ้ตรงกลางเขาตัดเอาไปทำเป็นก้นตะกร้าเนาะ ต้นตะกร้า นะครับ นี่ฮะ คนที่ทำอยู่ที่ทั้งหมดเป็นคนวัดคนวาคนชุมชนคุณธรรมวัดพนาลัยเกษมครับเขานั่งทำกันเป็นกลุ่ม ทั้งวันทั้งคืนไม่มีวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันพระไม่หยุดนะครับ
ผม นายอนันต์ปันแปงเป็น อยู่ในกลุ่ม จักสานของกลุ่มชุมชนคุณธรรมวัดพนาลัยเกษมเขาก็ทำกันได้กับผู้สูงอายุ
ไล่ฟังตะกร้าอะไรพวกนี้เรามีขั้นตอนทำยังไง
แล้วทำสารตะกร้า สารเครื่องสังฆทานที่เครื่องบูชาอะไรเนี่ย แล้วก็ เนี่ยอย่างตะฉลอมตัวเนี้ยไปใช้ไปเป็น ใส่ของฝากให้ผู้ใหญ่ ก็ได้จะใส่เป็นสังฆทานถวายพระก็ได้จัดงานที่ถวายพระนะครับเอา ของใส่แล้วก็ไปเป็นสังฆทานก็ได้ มีหลายอย่างอย่างนี้ก็เป็น ตะกร้าปินโตนี่ก็ใส่ได้เป็น
เอามีฝาปิดด้วย
มีฝาปิดนะครับ ให้มีฝาปิดเอ้ย
โอ้
มันปิดกาวมันติดเอ้ย
อันนั้นเขาปิดแล้ว
ไม่มันเป็นแค่ไอ้ทาสแลกทา A100ไปมันเลยติด
คือมันของใหม่เนาะ
ของใหม่
เข้าใหม่
มันเปิดได้แล้ว
ครับ ทีนี้ไอ้ข้างในก็คือไว้ใส่ของได้ทุกชนิด
เอาไว้ใส่ของ ได้ทุกชนิด นะครับเปิดได้
เข้าไปจนถึงวันที่10ที่10 เป็นจะมาทำงานเนี่ย
นะ อันนี้ทำยังไงขั้นตอนทำมายังไงเนี่ย
ขั้นตอนก็เราก็เริ่มจากเนี้ยใช้ตอกตัวนี้แหละ
ถ้าเขามาวันที่ 2 ที่3นี่นะเขาจะรู้ว่าเป็นจะมาเนี่ยจะได้นะ
ใช้ตอกตัวนี้สา รเป็น
วันที่3นี่นะ
เขาเรียกสารหกเหลี่ยม
ครับ
สารเป็นหกเหลี่ยมสารไป
ถ้าเปิดมาดูงานเสร็จ
ก็สารเป็นหกเหลี่ยม ทุกตาทุกรอบอะ ฝามันก็เหมือนกัน
ครับ
แล้วใส่ของถ้าเราใส่ของฝาก ไปฝากผู้ใหญ่ฝาก ไปสังกะ สักการะ ผู้ใหญ่ประจำหัวอย่างสงกรานต์ก็ได้นะใส่ได้ทำได้หมดละ
อ๋อสงกรานต์ มันหิ้วได้
มันหิ้วได้
แล้วก็
สวยดี
เบาด้วยเนาะ
เบาด้วย
เบาหิ้วได้
ถ้าเราจะ เอาไป ใช้ที่บ้านหรือเอาไป ให้ญาติผู้ใหญ่ที่เขาจะไปทำอะไรก็ได้ อย่างนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้เป็นฉลอม
อืม
ฉลอมนี้ก็ใส่ได้ใส่ของไปทำบุญก็ได้ไปฝาก ช่วงนี้เป็นช่วง เขา
ของฝากเกษียณ
เกษียณเขาฝากเกษียณแล้วเราใส่เขาอะไรเงี้ยก็เนี่ยเราไม่ต้องซื้อ
อ๋อมีของฝากคนเกษียณอายุ
อย่างพลาสติกหรืออะไรเนาะอันนี้เรา
เอาไปตลาดเพราะตอนนี้เขาไม่
ไปตลาดก็ได้
ให้ใช้ถุงพลาสติก
มันเป็นตะกร้าอย่างนั้นมันมีหลายอย่างครับ
หลายอย่าง
ตะกร้านี้ให้ ผู้สูงอายุหรือพ่ออุ้ยแม่อุ้ยใส่สลุงไปวัด ไปใส่ดอกไม้ไปวัดได้ สวยดีครับอันนี้นี่เป็น
อันนี้ก็สวย
พุ่มสักการะ ที่เนี่ย หรือว่าเราจะ ไม่ถ้าเราไม่ทำเป็นพุ่มสักการะก็จะไปหลอดไฟห้อย โคมไฟ
ใส่โคมไฟ
ใส่โคมไฟ
โคมไฟข้างใน
ยังไงห้อยเป็นโชว์เอาตั้งอย่างนี้ก็ได้เอาคว่ำอย่างนี้ก็ได้
ไปตามร้านอาหารเนาะ
แล้วตามร้านอาหารเขาก็มีออเดอร์มาสั่งกันอยู่
กระด้ง
นี่เป็นกระด้งน้อย กระด้งน้อยอะไรนี่สำหรับร้านอาหารที่เขาไปเป็นเสิร์ฟอาหาร
อ๋อ
วางของวางเป็นอย่างพวกไอ้
เห็นเขาวางไอ้ ใบตองไว้ข้างบนแล้วก็
ใบตองแล้วก็เอาแคบหมูแค่ไอ้ผักใส่ไอ้
ใส่พวกแคบหมูอะไรให้กิน
อะไรเขาเรียกไอ้
ใส่ปลาทูก็ได้นี่เข่งปลาทูเนาะ
ที่ ใส่ เห็นปลาทูมันจะไม่ได้หรอกปลาทูเพราะว่ามันจะมีอีกอย่างปลาทู
มันไม่ระบาย
อีกอย่าง
อืม
อันนี้จะไปใส่ของ ที่เราประชุมพักเบรก ใส่พักเบรกได้ใส่ขนมใส่ เนี่ยขนมที่เป็นกาแฟ
ก็ได้
อันนี้
น้ำ
เป็นตะกร้าใส่น้ำ ใส่ ขวดน้ำแบบ ไอ ของเครื่องดื่มเล็กๆนี่นะใส่ได้ แต่ตอนที่เขามาสั่ง
กาแฟอะไรเนี่ย
ขวดน้ำอัดลมเนี้ยขวดเล็กๆอะไรนะ M150 หรือว่าเป็นใส่ถ้า
พวกน้ำ M150
เป็นใส่ไอ้ขวดเบียร์ขวดเล็กๆได้
นะ
ขวดเบียร์เล็กๆได้ใช่ซอ
อ๋อกักหนึ่งเลยกักหนึ่ง
แก๊กเล็กๆแต่ขวดเล็กแต่ขวดใหญ่ใส่ไม่ได้ อันนี้ก็อันนี้ก็น่าอันนี้ก็สวยอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นสลอมอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ตัวครบ
อันนี้ก็สวยดี อันนี้เป็นของแบบหิ้วไปใส่อย่างพวกโทรศัพท์ก็ไอ้กระเป๋าอย่างเงี้ยของผู้หญิงสำหรับหิ้วไปที่ ชุมชนไปที่ตลาดอะไรมันใส่ได้สวยดี
โอ้นั่น
<laughs>
อันนี้
อันนี้เป็นดอกไม้
นี่คือไม้ไผ่ใช่ไหม
ไม้ไผ่ทำด้วยไม้ไผ่หมดเราทำจากไม้ไผ่ ดอกเราก็ทำอยู่ในวัดเราทำแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรมีสัญลักษณ์ว่า ถ้ามันมี12ชั้นก็เป็นแบบพระคุณของแม่ใช่ไหม
โอ้มีปริศนาธรรม
อ๋ออะไร นะมันมีไอเขาเรียกว่านะมัน
พระเจ้าพระธรรม
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้เราจะทำเป็น อย่างเงี้ย เป็นสโลแกนนะเป็นสโลแกนของมันว่าถ้ามี12ชั้นนี่จะเป็น
อ๋อเนี่ย
พระคุณแม่พระคุณพ่อมีเท่าไหร่หรือว่าคุณพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างเงี้ยเราจะทำไว้ ตะกร้าอย่างนี้ก็เหมือนกัน เราจะมีอยู่3ตาอย่างนี้เนี่ยอย่างบางครั้งที่หลวงพ่อเขาจะ
อ๋อ คือลายตะกร้าก็มี
มันจะมีไอ้มาอีกสอง
หัวข้อธรรมะเหมือนกัน
เราธรรมะเหมือนกันมี2ตา3ตาก็เป็น เนี่ยไอ้นั่นก็มันเราทำ เป็น มี <laughs> สัญลักษณ์ทั้งหมดไม่ได้ทำไว้เรื่อยๆแต่ ถ้าท่านพระครูอธิบายนะท่านอธิบายได้แม่นเพราะท่านบรรลุ
ไม่เป็นไร
เรา
พระครูอธิบายมาเยอะแล้ว
มาเยอะแล้ว
เราอธิบายในสไตล์เรา
ไอ้สไลด์ของเรา
นี่เหรอเอาไหม
อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นถาดเอาชุดมา
อันนี้อะไร
ที่มันมี
เอาดงน้อยนะมาเอา
กระดงน้อย
กระดงน้อยอันเนี่ยเอาเนี่ยเขาจะไปวางเป็นเสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟอาหาร
เนี่ยมันจะมีอีกที่ใช้ช้อนอีก
เหมือนเป็นถาด
ช้อนมีไหน
แต่อันนี้เป็นถาดวางของได้
ช้อนมีไหน
แต่บางครั้งเราก็แปลสภาพออกมาเหมือนกับเราแต่มันไม่มีตัวอย่างเนาะ นี่เอาตัวนี้กลับมา <coughs> ตัวนี้เราก็เหมือน ตัวนี้เราก็สานเหมือนกันแต่แล้วเนี่ยเราจะ ตัดแหวกออกให้เป็นนี้แล้วก็เอารูปใส่
เป็นกรอบรูป
เป็นกรอบรูปก็ดูสวยดี
อ๋อ
แต่อันนี้เราไม่ได้ใส่เราแต่เพียงแต่เตรียม แผ่นนี้ไว้ เอารูปใส่แล้วก็กรอบให้มันเป็น นะนี่ก็สวยดี
อย่างนี้สมมติอย่างนี้นะ อ๋ออย่างนี้เลยนี่เลยนี่ถ่ายรูปอย่างนี้เลย
อย่างนี้ ครับ
โชว์เลย
โอ้ยขยับให้หน่อยขยับให้หน่อย
อย่างนี้นะมันเดี๋ยวมันไม่ตรงมันไม่ตรง อย่างเงี้ยไม่ตรง อันนี้รูปสดๆเลยเนี่ย <laughs> รูปสดเลย ถ้าอยากได้ ถ้ามาสั่งเอาตัวอย่างหรือว่าเอาแบบมาว่าให้ทำอย่างนี้ก็ทำได้
คือถ้ามีแบบตะกร้าหรือแบบอะไรที่มันเป็นพลาสติกมาให้ดูเป็นตัวอย่างก็ทำได้หมดเลย
แต่ตัวอย่าง ทำได้ว่าแต่ต้องสานในลักษณะของที่เราเคยทำเนี้ยหรือว่าลายของเราเนี่ย แต่ถ้าไปสานอย่างลายอื่นเราก็ทำไม่ได้เหมือนกัน เมื่อก่อนนี่มันก็คือเราทำกันมา แบบ เริ่มใหม่ก็คือทำ ไปตามเพื่อนๆก่อน ล่ำเดี๋ยวนี้ หลังจากที่เขา ส่งไปแต่ที่สำนักงานอย่างอื่นเพิ่นส่งไปว่าอันนี้เป็นของเป็นกลุ่มจักสานของบ้านเวียงเหนือเนี่ยอันนี้ก็เขาก็ได้รางวัลนั่นมาผ่องไปโชว์งานเขาให้ได้เขาก็ได้อย่างมาก็คือเพิ่นก็ส่งเสริมด้วย ส่งเสริมเขาว่าเขาได้รางวัลได้ เป็นกลุ่ม จักสานที่ขึ้นแต่เขาบอกได้ขึ้นโอท็อปเพราะว่าของใหม่นี่มันทำบัตตัน มันทำจ้าถ้าไปโอท็อปนี่ถ้าเป็นต้องการด่วนเขาก็ทำบัตตันนะเหมาะ แต่ว่าได้ขึ้นทะเบียนขึ้นอย่างว่าอยู่ กำเดียวก็พัฒนาฝีมือขึ้นมาก็เนี่ยอย่างที่เห็นกันเนี่ย จากที่บ่สวยบ่งามก็จะเป็นนี่ก็ปรับปรุงขึ้นมันดีมันงามขึ้นมา
ใครจะคิดว่าฉลอมจะสวยขนาดนี้ใช่ไหม
สวยนะแต่ทำด้วยนี่ไม่ตอกทุกอย่างบ่มีการที่ว่าใส่ บ่มีอย่างอื่น
มันมีลวดมันมีอะไรมาเกี่ยว
ไม่มีลวดบ่มีเหล็ก มีแต่ไม้อย่างเดียว ทำด้วยตอกของพื้นบ้านเขา ไม่ ถ้าไม้ไผ่ที่ทั่วไปก็มีเยอะอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยดีไม้ไผ่ไผ่บงไผ่ซางอย่างที่เขาหั่นกันทุกวันนี้มันบางครั้งมันก็บ่เหนียว และอีกอย่างก็คือถ้าเรามาทำปุ๊บได้บ่กี่วันก็ต้องมีหมอดมีแมลงที่มาเจาะมาทำเหมือนกันแต่ไม้ไผ่ตรงนี้จะ
อ๋อแต่ไม้ไผ่ ไม่มีมอด
บ่มีหมอด แต่เปิ่นห้องว่าไม้ไผ่ อย่างก็ ไผ่สางเย็น
อืม
แต่มันก็มันบ้านเฮานี่จะมีน้อยที่สุดที่เขาปลูกกันไว้ แต่เขาก็ไปซื้อของเปิ้นก็ราคามันก็แพงแต่บางคนที่เปิ้นสงสารที่ว่ากลุ่มผู้จักสานคนเฒ่านี่เนอะก็เอาบ่ให้บริจาคก็มีอีน่ะ ก็ได้ซื้อพ่องได้ที่เขาเปิ้นเอาฮื้อพ่อง
เป็นไม้ไผ่แก่ใช่ไหม
ก็ อย่างน้อยก็ต้อง2 ปีขึ้นไปถึงจะทำได้ทำดีถ้า
รับรองไปไว้ไม่มีมอดไม่มีปลวกอะไรมาเจาะ
ไม่มีมอด ทนทานรับรองได้ว่าแต่เขาทำเขาก็ทาไปเอร้อย ทาสแลกทาอะไรนี่อยู่แต่ถ้าสั่งเขาบอกเขาเทบัตรใช้บัตรท้าก็ได้ แล้วแต่ คนชอบว่าบัตรท้าบัตรท้าบางคนก็บัตรท้าที่ออเดอร์มา ถ้าคนแก่ๆเปิดก็มีฝีมือมาก่อนมีพื้นฐานมาละ แต่ถ้าหมู่ยัง ผู้หญิงนี่ก็ได้แต่ต้องมาหัดมาฝึกกันทำกรรมเขาก็มาสอนกันอยู่
เครื่องจักสานขันโตก มีทุกอย่าง นะครับ ตะกร้าเนี่ยมีหลากหลายมากมี อย่างเงี้ยก็มีเราไม่เคยคิดว่าเอาไม้ไผ่มาทำอย่างนี้ได้เราเคยเห็นแต่พลาสติก นี่เป็นไม้ไผ่ ที่สามารถจะ
เอาตัวดีๆเนี่ยตัวนั้นมันเสีย
เอาไปแขวนไว้ข้าง บ้านนะ
ใส่ ดอกไม้ห้อยโชว์ก็ได้
เนี่ยใส่ไม้โชว์ก็ได้สวยแล้วที่สำคัญคือเบามากเบาและเหนียวทน นะครับเพราะว่า เป็นไม้ไผ่พิเศษ แล้วก็ดูความ คงทนและที่สำคัญละเอียดมากตาตะข่ายอะไรต่างๆเนี่ยเสมอกัน นะไม่เบี้ยวอ่ะ สวยนะครับนี่คือสินค้าที่ชุมชนคนที่นี่เขาทำ
เขาบ่ได้ทาสีอย่างอื่นเคมีสีเคมีเหมือนนอกจากสีสแลกอย่างเดียว
ต้องเป็นสีเชล็กอย่างเดียว
มันสีไม้อะไรทารามันเป็นธรรมชาติเนี่ย
นะครับ นี่คือความสามารถของคนที่นี่นะครับมาช่วยกัน ทำให้คนมาวัดมากขึ้นแล้วก็การมาวัดครั้งนี้คือมาแล้วก็ได้งานด้วยนะครับ ผู้หญิงเขาก็มีงานถนัดอีกแบบหนึ่งผู้ชายก็ถนัดอีกแบบหนึ่งทุกคนก็เอาความถนัดของตัวเองมานะครับผู้ชายก็ไปหาไม้ไผ่ไป บุกป่าฝ่าดงไปเอาไม้ไผ่มาผ่าผู้หญิงก็เป็นไฟเหลา นะเหลาให้มันดูบางเบา พอดีกับที่ตั้งใจไว้แล้วก็ มันก็จะได้ ของนี่มานะครับนี่คือชุมชนวัดพระนารายณ์เกษม จังหวัดเชียงรายนะครับ